เพราะเราไม่รู้ในอดีตเราสร้างอะไรมาไว้บ้างบันทึกอะไรไว้บ้าง จริงๆแล้วมาเข้าวัดฝึกฝึกพวกเนี้ยหลวงตาเคยถามหลวงพ่อนะ
อืม
สมัยนั้นนะอยู่ด้วยกันตั้ง หลายหลายคนนะสิบยี่สิบคนนะ ทุกคนถามท่านบอกว่าพวกผมทั้งหมดเนี่ย ชาตินี้จะไม่เกิดได้ไหม ท่าน ท่านมองไปทีละคน <laughs> ท่านบอกถ้าถ้าเองเอาจริง ไม่เกิดได้เลยท่านบอก ไอ้คนที่จะเกิดอยู่คือคนที่เย้ยวเย้ยวอยู่ข้างนอกมันไม่เข้าวัดหรอก
ครับ
อันนั้นเกิด
โอ้
แต่ถ้าถ้าอย่างเงี้ยเอาจริงเนี่ยไม่เกิดได้ทุกคน เอาจริงไหมล่ะเอาจริงก็ไม่เกิดล่ะ
ครับ อืม
จะเกิดไม่เกิดไม่มีกำลังกำลังใจกำลังบุญ
ครับ
ฝึกไป หลายๆปีนะอาจจะรู้ว่าเรามีกำลังไหมเนี่ย บางคนก็ถามท่านว่าไอ้คำว่ากำลังมันคืออะไรเอาเวลาผัวเองด่าเมียเองด่าเนี่ย เองมีความรู้สึกยังไงอะ ถ้าเองเฉยๆเองก็มีกำลังแล้วแสดงว่าเองอยู่กับพระแล้ว
ครับ
ถ้าเองยังมึนๆอยู่นะยังสวนเนี่ยมันห่างแล้วสมอง
กำลังใจต้องดูจาก
จิตมันเป็นตัวรู้นะตัว
ครับ
เวลามันมีภัยหรือมีอะไรมันหลบนะ จริงๆคนฝึกมานานๆนะรู้ จะฝึกกรรมฐานที่ไหนก็เถอะมันหลบ เพราะจิตมันเป็นตัวรู้ นี่คือตัวรู้ มันรู้แล้วมันก็หลบไง
อืม
ใหม่ๆมันก็ไม่รู้หรอกเอ๊ะกูหลบมาได้ยังไง
ครับ
ย้อนไปโอ้คือการฝึกนี่แหละมันหลบของมันเอง
คือรู้ว่าคลื่นไม่ดีจะมากระทบแล้วหลบไปก่อน
ถูก
ครับ อืม อ่าญาติธรรมบอกว่ามีโอกาสได้ไปกราบหลวงปู่ที่วัดสแกแล้วก็ไปนั่งภาวนาที่กุฏิท่านนะครับก็คือหลับตาแล้วก็นั่งภาวนาไตรสรณคมนะครับ ก็บอกว่า นั่งไปลืมตามาอีกทีหนึ่งคือมันเหมือนห้านาทีแต่เวลามันเกือบชั่วโมงนะครับคือทำไมมาถึงโอ้โหมันผ่านไปเร็วเนี่ยครับ
มันเบาเวลามันเบามันเพลินเนี่ย
ครับ
สามชั่วโมงอ่ะเหมือนกับนั่งแป๊บเดียวเลย
อืม
เวลาลุกก็ลุกเลยอ่ะ
ครับ
เพราะจิตไม่ได้อยู่ในธาตุแล้ว จิตอยู่ที่พระจิตอยู่ที่ไตรสรณคมแล้ว
ครับ
จิตอยู่ที่คุมพลังหลวงปู่แล้วนะ
แล้วเวลาเรานั่งสวดมนต์นานๆนะครับตอนนั่งก็ไม่มีอาการเหน็บเมื่อยชาแต่พอนั่งเสร็จแล้วสติกลับมาจะลุกนี่มันเมื่อยมันชานะครับ
ใช่ พอจิตมันกลับมามันอาจจะเหนื่อยกันเมื่อยก็ได้
อ๋อ
แต่บางคนไม่เมื่อยส่วนใหญ่จะไม่เมื่อยฮะ
ครับอืม ทำไมเวลาที่จะไปทำบุญหล่อพระนะครับหรือไปทำไปงานบุญต่างๆเนี่ยถึงมักจะมีเหตุให้ เกือบจะไม่ได้ไปทุกครั้งคือมันจะมีเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่จะจะได้ไปงานบุญอย่างเงี้ยครับ
โอ้เหตุเหตุของกรรมที่ทำไว้ในอดีต ชอบไป ชอบไปขัดขวางเขาอะเวลาเขาจะไปทำบุญมันมีลูกศิษย์หลวงพ่ออยู่คนหนึ่งนะ มันรู้เองนะ
ครับ
ในอดีตอะเมียมันจะไปทำบุญมันไม่ให้ไป
ไม่ให้ไปทำบุญ
ใช่ มันจะ <laughs> มันจะทำอะไรง่ายไม่ให้ไป ประมาณนะกรรมลักษณะอย่างเงี้ย
ครับ
เวลาจะไปทำบุญมันจะมีอะไร ขัดขัด
อ่า อันนี้ถามว่า ยุคพระศรีมียุงมีปวกมีมดมีแมลงสาบอะไรอย่างนี้ไหม
เออ ตอนที่ถามท่านท่านไม่ได้ถามเรื่องนี้นะ ไม่ได้ถาม เพียงแต่มีคนมีคนถามบ่อยหลายเรื่องเนี้ยท่านบอกมาเป็นยุคที่ผู้มีบุญ
ครับ
ผู้มีบุญไปรวมกัน ในยุคพระศรีท่านบอกเวลาท่านจะจะตรัสรู้เป็นพระเจ้าท่านเพียงแต่ท่านละสมบัติท่านท่านบวชท่านก็ตรัสรู้แล้ว
อ๋อ
คนที่จะไม่เกิดคือละบุญก็ไม่เกิดแล้ว
ครับ
ไม่ต้องไปฝึกอะไรยากเพราะคนมีบุญอยู่แล้ว
ครับ
เหมือนเองมีทรัพย์เนี่ยเองสามารถจะ สละทรัพย์ทั้งหมดแล้วไปบวชได้ไหม
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
ก็อาจจะเป็นยุงที่เป็นยุงมีบุญไม่กินเลือดมนุษย์เป็นกินเกสรดอกไม้แทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คงคงประมาณนั้นแหละ ไม่ได้ถามท่าน
โอ้ ถ้าเราอยากรู้ว่ายุคพระศรีเป็นยังไงนี่เราสามารถถามหลวงปู่ได้ไหมครับหลวงตา
ปัจจุบัน ไปได้ฮะมันมีภาพอยู่ฮะ
มีภาพรออยู่แล้วอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ อดีตก็มีฮะอนาคตก็มี เมื่อเราสร้างบุญวันนี้
ครับ
สร้างจากวันนี้ มันเป็นมันเป็นอนาคตไปแล้ว บุญมันก็จะไหลเข้าเราตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออก
อืม ครับ
สร้างรูปแล้ว คือสร้างรูปแล้วก็มีนาม นามธรรมคือบุญที่เราสร้าง ใช่ไหมล่ะ อารมณ์ดีนะฮะ ถ้าอารมณ์ไม่ดีบุญไม่เข้านะ มันก็บันทึกอารมณ์ ไม่ดีเข้าไป คือกรรมเนี่ย กรรมดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่เราต่อ ถ้าเราต่อดีก็ดีถ้าเราต่อไม่ดีมันก็ไม่ดีอ่ะ มันก็เลยดีมั่งไม่ดีมั่ง ท่านจึงให้ฝึกกรรมฐานเพื่อต้องการต่อบุญ
ครับ
ของตัวเองที่กระจายออกไป คนทำบุญเยอะนะบางคนเนี่ย แต่น่าเสียดาย
ไม่รักษา
ตัด ตัดบุญตัวเอง
ครับ
บางคนเป็นทุกข์ตั้งชั่วโมงหนึ่งอะ ลองคิดดูด้วย
ครับ
ทุกชั่วโมงหนึ่งอะบุญไหลเขาชั่วโมงหนึ่งอะไม่ไหลอะไหลแต่ทุกข์อะ
โอ้
ท่านอธิบายให้หลวงตาชัดๆเลยข้าเนี่ยข้านั่งอยู่เนี่ยนะ ถ้าข้าอารมณ์ไม่ดีนิดเดียวนี่นะ บุญที่จะเกิดจากข้าเนี่ยเป็นกลับเลยท่านบอก
ครับ
เรามาพิจารณาโอ้ ใช่ พอท่านร้อยปีเกิดทีโดยประมาณ ท่านเกิดทำตายเกิดทำตายเกิดทำตายทิ้งไว้ในโลกเนี่ย เฉพาะชาตินี้ก็โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดาแล้วทุ
ครับ อืม
อย่างเราเนี่ยไม่เข้าใจไงท่านบอกเองไม่เข้าใจนะ ถ้าเองอยากเข้าใจเองก็ต้องฝึกนะ นี่แหละคือการเวียนว่ายตายเกิดตามความเป็นจริง ไอ้จะไม่เกิดนะมันไม่ยากหรอก
ครับ
ท่านบอก ไอ้เตรียมตัวตายมันไม่ยาก เตรียมตัวไม่ให้เกิดโรคเนี่ยยากท่านบอก พอยุคปัจจุบันเนี่ยมันพอเป็นแล้วมันเป็นทุกข์เลย
อืม
มันไม่อยากได้อะไรเลยใช่ไหมโรคมะเร็งความดันเบาหวานหัวใจเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นทุกข์ตลอดเวลาถ้าเป็นแล้ว เพราะนั้นอย่าให้มันมาให้ให้ฝึกให้จิตมันเลยขั้นนั้นเข้าไป
อืม
ถึงเป็นโรคอะไรมันมันก็จะไม่ทุกข์
ครับ
ไปถึงขั้นไหนรู้ป่ะ ขั้นที่อย่างนี้นะ
ครับ
คือไปพรหม
ไปพรหม
ใช่ ชั้นพรหมเป็นชั้นที่ไม่เพศไม่มีเพศ เป็นชั้นที่ไม่รำคาญ เราฝึกมานานๆก็ยำคาญตัวเองไหม รำคาญคนรอบข้างไหม ถ้าเรายังรำคาญอยู่ไม่ใช่นะ ทำร้ายตัวเองนั่นน่ะ โรคกินนั่นน่ะ
ครับ
เวลาป่วยแล้วมันก็จะเจ็บตลอดถ้าเลยนั่นไปแล้วมันไม่สนใจหรอก
ครับ อะไรก็ตามที่ทำให้จิตใจเราขุ่นมัวก็คือการตัดบุญเราทั้งหมด
ต้องหลบออกมาให้ไว
ครับ
หลบออกมาให้ไว อย่าไปทำร้ายตัวเองท่านบอก อารมณ์เสียทุกชนิดอย่าทำร้ายตัวเอง
ครับ
มันตัดรอนอารมณ์ของเป็นของความเป็นบุญที่เองทำ ในอดีตถึงปัจจุบันนะ
อื ม ครับ
บุญมันมันน้ำจะไม่ไหลคำว่าบุญน้ำไหลคือคนที่เข้าใจเรื่องของบุญไง
ครับ
มันก็ไหลเข้าตลอดนะ
อ๋อ
แป๊บเดียวเท่านั้น ถ้าทรงได้จริงๆท่านบอกถ้าเองมีบุญเยอะๆในอดีตนะ รู้เลยว่าจิตเนี่ยมีกำลังพอจะตัดภพชาติหรือจะทำอะไร
ครับ
หรืออธิษฐานอะไรก็ได้
อืม แล้วอย่างคนที่ยังหนีไม่ออกฮะหลวงตาเช่นว่าต้องอยู่ในสังคมอยู่ในที่ทำงานอยู่ในครอบครัวที่มีแต่ เขาเรียกว่ามีแต่คลื่นที่มันไม่ดีและตัวเองยังหาทางออกจากตรงนั้นไม่ได้นะครับ
พยายาม เข้ามาหาหลวงปู่เข้ามาหาพระให้ไว
ครับ อืม
ให้หลีกไวๆเอาจิตหลีกออกมาไวๆ
เอาจิตหลีกออกมาไวๆครับ
ถูก มีปัญหาก็นึกถึงท่าน เราสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมนะค่อยๆทำไป
ครับ
เองต้องเข้าใจในยุคนี้นะ เองอยู่กับใครก็ได้ท่านบอกมันจะดีไม่ดีเองก็อยู่กับเขาได้
ทำยังไงก็ได้ให้อยู่ได้กับทุกคน
นั่น ถูก
ไม่ว่าจะดีไม่ดี
นั่นคือ สุดยอดของมนุษย์แล้วท่านบอก
<laughs> เหนือมนุษย์นะครับ
ใช่ อยู่กับคนไม่ดีกูก็ยังดีอยู่ไง
ครับ
เขาจะรู้ไหมว่าเราดีไม่ดี
อื
เขาก็ไม่รู้หรอก
ม
ท่านถึงให้ฝึกให้รู้ไง
ครับ
รู้ตัวเองเนี่ยเราไม่ใช่รู้คนอื่น รู้ตัวเองได้มันก็รู้คนอื่นได้แหละ
ครับ
เห็นยากเลย ยากไม่ตัว
อืม
ไอ้ที่มันยากคือเราไม่ทำคือเราไม่ทำ
ครับ
ไม่ทำมันก็ไม่รู้ไง
ขี้เกียจนะครับหลวงตา
ไม่เรียนจะไปรู้ยังไง ท่านบอกยังไงเองก็ต้อง ทนทนหน่อยนะบอก
อดทนนะครับ
ใช่ท่านให้ทนนะท่านบอกโอ้ยท่านบอกร้อยปีมันสี่หมื่นวันวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง ตดยังไม่หายเหม็นเองก็ตายแล้วท่านบอก
ครับ
ถ้าทนถ้าทำตอนนี้กำลังมันๆเนี่ย พอเองใกล้ตายเองก็อธิษฐานเกิดเลยนะ
อืม
พระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยโอ้ได้อีกหลายชาตินะ
ครับ
หลายร้อยนะเป็นพันโน่นนะกว่าจะถึงพระศรี
ครับ
บารมีเท่าไหร่ล่ะ ทนทนเอาหน่อยก็แล้วกันโต ทนทนเอาหน่อยก็ได้คนที่ฟังอยู่เนี่ย
มีคนถามว่าถ้าอยากเกิดทันหลวงตาต้องทำยังไงครับ
โอ้ยอย่าไปเกิดเลยอีกยาว เอายุคพระศรี หรือมันก็ยุคหลวงพ่อปานเนี่ย
อ๋อ
ยกเว้น ปรารถนาเป็นหน่อพุทธภูมิหรือปัจเจกภูมิแล้วนะ
ครับ คือเขาคงมีความรู้สึกว่าชาติหน้าต้องเกิดแน่ๆนะครับเอาว่าเกิดมาแล้วอาจจะอยากจะเจอหลวงตาอยู่และอยากจะเจอคลื่นนี้อยู่นะครับ
มันเจออยู่แล้วมันจะไปไหน ไม่ข้างบนกับมนุษย์
ครับ
ถ้าเวียนบนนะ ถ้าเวียนล่างก็ไม่เจอกันนะก็อยู่ข้างล่างนะ ถ้ามนุษย์ข้างบนมนุษย์ข้างบนยังไงก็เจอ
เจอ
เจอ
ครับ
โลกธาตุทั้งหมดเนี่ยไม่เจอกันไม่มีหรอก
ครับ
ท่านถึงบอกว่าจะไปว่าใคร
อืม
ชาตินี้ห้ามว่าใครท่านบอก ทนทนเอาอะไรเขาจะว่าเองก็ช่างมันเถอะ
อ่าแล้วถ้าเขาถามเราไม่เคยว่าใครแต่ทำไมคนอื่นชอบมาว่าเราเนี่ย
เอาก็ดีแล้วอ่ะ
ดีแล้วครับ
ดีนะที่เขาว่าเรา
ที่เขาว่าเรา
เออ เราจะรู้ว่ามันชอบว่าเราไง
อ๋อแล้วดูตัวเองว่าตอนที่เราโดนว่าเนี่ยอาการเราเป็นยังไง
ถูกต้องเลยอาการเราจะรู้สึกยังไง
อ๋อ
หนีจากข้างนอกได้หรือยัง หรือหนีจากข้างนอกได้หนีจากข้างในได้ได้ยังประมาณนี้
โอ้โห มันการฝึกทุกอย่างเป็นการฝึกนะครับหลวงตา
จริงๆฝึกกรรมฐานในพุทธศาสตร์เนี่ย สนุกนะฮะถ้าจริงๆแล้ว
ครับ
มันจะไม่ขี้เกียจแล้ว ที่ขี้เกียจเนี่ยมัน ฝึกแล้วมันมีความรู้สึกว่าไม่ได้อะไรนะ
อ๋อไม่ได้อะไรก็เลยขี้เกียจก็เลยท้อ
เออใช่ถูก ที่จริง มันอยากได้ไวๆอ่ะ แต่มันไม่มี
ครับ
หลวงตาอยู่กับหลวงปู่ตั้งสิบกว่าปีนะกว่าจะบวชอ่ะ
อืม
สิบกว่าปีเนี่ยปีสองปีสามปีท่านบอกว่าให้พิจารณาให้พิสูจน์ในสิ่งที่ท่านสอน เมื่อก่อนสวดไตรสรณาคมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเนี่ยแล้วก็เอาคลื่นพวกเนี้ย มาแผ่ให้วิญญาณแผ่ให้มนุษย์แผ่เวลาสวดอ่ะ
ครับ
แล้วก็อธิษฐานเป็นระยะระยะไป สิ่งที่เราสวดสิ่งที่เราบริกรรมเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรไหมไง
อืม
มันก็เริ่มเห็นประโยชน์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
ถามว่า จะขี้เกียจไหม
โอ้
ไม่รับประกันนะไม่ขี้เกียจแน่นอน
เพราะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าชีวิตเรามีประโยชน์แล้ว
โอ้ยิ่งขยันนะตอนเป็นฆราวาสขยันกว่าเป็นพระอีก
จะยิ่งขยัน ครับ
ก็อยากรู้ อยากรู้ว่ามนุษย์เนี่ยท่านบอกมนุษย์เราเองเนี่ยไปได้ใต้ทุกภูมิ ตอนมีชีวิตนี่ไปได้ทุกภูมิ เองจะไปทางจิตก็ได้เองจะไปทางตัวก็ได้ท่านบอก
ครับ อาชีวิตที่เป็นประโยชน์ในแบบของหลวงตาเป็นชีวิตแบบไหนครับ
เป็นเป็นชีวิตที่มีพวกเยอะๆไปที่ไหนมีพวกเยอะๆนะ
มีพวกเยอะๆโอ้
อ้าวก็ถูกแล้ว
ครับ
มีพวกเยอะเวลาทำอะไร ก็ไวหน่อย ทำคนเดียวไม่ได้
ไวหน่อย <laughs>
เวลาเรานึกอะไรเขาก็ทำให้เราแล้วไง
นึกปุ๊บมีคนมาช่วย
ใช่
ครับอืม แล้วทำยังไงถึงจะมีพวกเยอะๆครับตอนนี้ไม่มีใครเลยครับ
เอาก็แปะ เอาก็สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปดิ คนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้าในอดีตเนี่ยสวดไปนี่นะแผ่ไป พลังงานมาที่เราอยู่แล้วก็นำขึ้นที่บทสวดคนสวดพร้อมกันทั่วโลกนะ
ครับ
มาที่ข้าพเจ้าก็แผ่ไปตามจุดนะ
ครับ
แล้วก็ดูผลงานดิ
อืม
แผ่ไปแล้วต้องดูผลงานนะ
ครับ
ไอ้คนนั้นมันมีปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นหาเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรเนี่ย ยกเว้น กรรมมันมากเกินไปนึกไม่ออก เข้าใจนะ กรรมนี่เวลาตัดรอนแต่ละคนเนี่ย บอกยังไงเราก็นึกไม่ออก
มันจะปิดนะครับ
ถูกแล้วหลวงตาเคยประจำตอนที่อยู่ถ้ำอ่ะ
ครับ
เขาก็นิมนต์ไปผ่านไหมไป แผ่หน่อยผ่านแผ่ให้หน่อย ตั้งใจวันนี้กูจะไปตรงนั้นแหละ
มันลืมไปเองครับ
พอไปถึงออกวัดลืมไปแล้วไปโน่นแล้วเอ้าเสร็จแล้วลืมแล้ว ลืมตั้งนานนะ
โอ
ต้องหลาย้เที่ยว
มันยังไม่ถึงเวลาก็เป็นกรรมของเขาด้วยที่มัน
ถูก
ครับ
ถูกถูกต้องเลยอ่ะ
อืม หลายคน
เขาเรียกว่ากรรมตัดรอน
กรรมตัดรอน
กรรมปิดบัง
ครับ
จะได้ไม่ได้นะเอาผิดไปตัวนึงมึงสองตัวมึงอะไรประมาณนี้
เฉียดไปเฉียดมาอยู่นะ อย่างบางคนบอกอ่าตั้งแต่สวดมนต์มานะครับเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนเนี่ย ไม่เห็นคนใส่ประคำก็เห็นรูปหลวงปู่ไปกินข้าวหรือไปซื้อของไปก็จะเจอคนที่คลื่นคล้ายๆกันเนี่ยครับ
พลังงานดึงพลังงานทุก
ครับ
นี่นะคือ พิสูจน์ให้รู้ว่า กระแสของ พวกเดียวกันมันจะดึงหากันอยู่แล้ว
คลื่นเดียวกันก็จะดึงมาหากันนะครับ
ใช่ ถูก มันจะไปเอง
ครับ เริ่มจากคลื่นที่ตัวเองก่อน
ถูก
อืม อ่า
จริงๆไม่ฝึกไม่ได้นะ ไม่ได้โดยเด็ดขาด หลวงพ่อท่านบอกไม่ได้โดยเด็ดขาด เพราะว่า จะต้องตาย ตายแล้วไปไหนต้องให้รู้ให้ได้ ตัวเองต้องรู้ได้แล้วตายแล้วไปไหนจะเกิดไม่เกิด ต้องรู้ให้ได้ต้องบอก ถ้าไม่รู้รู้ไม่ได้เนี่ยอย่าหยุด
ครับ ที่รู้นี่คือเราต้องรู้อะไรครับหลวงตา
รู้ตัวเองเนี่ย ไม่ได้รู้คนอื่นนะรู้ตัวเองนี่แหละ
รู้ตัวเอง
รู้จากตัวเองไปรู้คนอื่นอยู่แล้วล่ะ
ครับ แบบไหนที่เรียกว่ารู้จักตัวเองแล้วครับ คือต้องรู้ยังไงเราถึงรู้นะนี่ตัวเองนะเนี่ย
ถูกรู้ว่าเราปรารถนาโพธิสัตว์แล้วทำยังไง
อ่า
ปรารถนาเป็นปัจเจกจะทำยังไงปรารถนาไม่เกิดจะทำยังไง
ครับ คือรู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิต
ถูก
จากปัจจุบันไปอนาคตเนี่ย
ถูก
ครับ
หรือไม่เปิดไม่ปรารถนาอะไรเลย
ครับ
มันก็เริ่มเริ่มตั้งความปรารถนาแล้ว
อืม
พอรู้แล้วเนี่ย เขาบอกเราโลกนี้ไม่ใช่ของใครไง พระเจ้าแต่ละองค์นิพพานไปท่านก็ไม่เอาอะไรไปด้วย เอาไปแต่ความรู้สึกเราก็ถ้าเรา ดูในอดีตชาติของเราเนี่ยโอ้โหไม่มีใครไม่ไม่หนีมาหรอก ไม่มีใครไม่ฝึกหรอก ฝึกแน่นอนในล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยอะ เพราะการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยเราตายเราก็เอาอะไรไปไม่ได้เอาไปได้แต่ความรู้สึกใช่ไหมล่ะเออเราก็ทิ้งกรรมทั้งดีไม่ดีในโลกเนี้ย ตามตามความเป็นจริงพุทธศาสตร์ท่านสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดพระเจ้าทุกองค์แหละ สอนให้เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดไม่เกิดได้ยิ่งดี